ตาตายแล้วฟื้นกลับมาบอกฟังนะตาจะบอกเวลาใส่บาตรอย่าลืมใส่สิ่งนี้ด้วยทุกครั้งขอนอบน,อบนอบ้อมก้มกราบพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บุญคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์และสวัสดีทุกท่านค่ะเวลาใส่บาตรอย่าลืมใส่สิ่งนี้ด้วยทุกครั้ง เรื่องคุณตาไปนรกเรื่องนี้โยมเคยได้ยินคุณตาเล่าให้โยมฟังคุณตาชื่อนายดิดตอนที่อายุ14ปีได้ป่วยเป็นไข้คุณตาเล่าให้ฟังว่ารู้สึกว่ามีคนมาปอกสมเหนือที่นอนท่านได้กลิ่นก็สลบวูบไปไปรู้ตัวอีกทีมีสองคน พาเดินไปเขาเดินไปคางคางพอไปถึงที่มีคนนั่งอยู่บนแท่นหินมีคนถามว่ามึงชื่ออะไรคุณตาก็ตอบว่าผมชื่อดิดครับคนที่นั่งอยู่บนแท่นหินบอกว่าอ้าวผิดตัวแล้วคนนั้นชื่อดีเอาไปส่งนะ สองคนที่พาคุณตาไปก็จับแขนคุณตาให้หันหลังกลับแล้วบอกว่าไปมึงไปเดินไปคุณตาเดินมาเรื่อยๆวิ่งบางเดินบางเพราะแรงฉุดของเขาตอนไปเดินไปดีๆแต่ตอนกลับเขาให้วิ่งบางเดินบางเหนื่อยมากที่สุดเลย ในช่วงที่เขาปล่อยให้เดินหิวน้ำมากมองเห็นข้างๆทางมีขันน้ำสำริดสมัยก่อนใส่น้ำมีดอกมะลิลอยมีจอกสำริดลอยอยู่คุณตาก,ก็ตักน้ำขึ้นมาพอจอกจอถึงปากเขาก็ตบขันน้ำรวงน้ำากกระเด็นไปเขาพูดว่าไม่ใช่ของมึง มึงไม่ได้ทำไว้กินไม่ได้หรอกถ้าหิวมากก็กินนูนของมึงอยู่นูนคุณตาหันไปเห็นก็จำได้ว่าเป็นชามถ้วยตราไกใส่ปลาทูอยู่สองตัวอีกชามหนึ่งเป็นถ้วยข้าวไม่ใช่ข้าวร้อนหรอกคุณตาจำได้ว่าเมื่อตอนเป็นเด็กแม่เคยสั่ง ก่อนออกไปทุ่งนาว่าไอ้หนูพระมาปักเข้าใส่บาทด้วยนะความที่คุณตาขี้เกียจขี้เกียจจะไปตักข้าวในหมอที่ร้อนๆก็หยิบข้าวเย็นไปใส่แต่ข้าวยังไม่ได้บูดใส่ข้าวพร้อมปลาทูสองตัวที่แม่ทอดไว้ให้คุณตาก็เลยนั่งรับประทาน ทั้งทังที่ไม่ได้หิวข้าวแต่หิวน้ำทานเสร็จรู้สึกอิ่มแล้วก็ชื่นใจทั้งทังที่เป็นข้าวเย็นแต่ก็ไม่หายหิวน้ำพอทานเสร็จสองคนนั้นก็บอกให้เดินต่อไปเดี๋ยวไม่ทันเวลาคุณตากรีบเพราะกลัวคำว่าเดี๋ยวไม่ทันเวลาขณะที่เดินก็เห็น คนยืนอยู่ใต้ต้นไม้ในใจก็นึกว่าทำไมเขามายืนใต้ร่มไม้นะต้นไม้ใหญ่ๆดูแล้วเขาก็มีความสุขดีคุณตาอยากจะถามด้วยคำพูดแต่ก็พูดไม่ได้ได้แต่นึกในใจสองคนนั้นที่มาด้วยก็ตอบแทนคนที่ยืนอยู่ใต้ต้นไม้ว่านั่นแหละ เขามีใจศรัทธาปลูกต้นไม้ให้เป็นร่มเงาให้ความร่มเย็นแก่สัตว์หรือคนที่ไปอาศัยคนโบราณเขาจะปลูกต้นไม้ถ้าเขาไม่มีเงินทองที่จะสร้างศาลาพักร้อนปลูกไว้ข้างทางเดินหรือกลางทุ่งเพื่อเป็นร่มเงาแก่วัวควายหรือสัตว์หรือนกอะไรก็ตาม หรือคนเดินทางมาร้อนร้อนก็มาพักเหนื่อยได้คุณตาก็รู้สึกจำได้ว่าอ๋อทำบุญด้วยการปลูกต้นไม้ก็ได้บุญมีความสุขขณะที่ตายไปก็มีความสุขเหมือนตนเองได้อยู่วิมานเดินต่อไปอีกก็เห็นบ้านบนบานมีคนเยอะ ใต้ถุนมีคนหนึ่งนั่งอยู่คนเดียวแต่อีกบ้านหนึ่งใต้ถุนบ้านมีคนเยอะแต่บนบ้านมีคนอยู่คนเดียวคุณตาอยากจะถามคนที่อยู่บนบ้านและอยู่ใต้ถุนบ้านแต่ก็พูดไม่ได้แต่ในใจก็นึกถามสองคนที่พามาก็ตอบแทนคนเหล่านั้นอีกว่านั่นแหละ คนที่ทอดกรถินเพื่อเอาหน้าเอาตาที่อยู่ใต้ถุนบานคนเดียวคนที่เขาอนุโมทนาด้วยความจริงใจเขาก็อยู่บนบานคนเยอะๆที่อยู่บนบานนั่นแหละคือคนที่รวมอนุโมทนาในการทอดกรถินด้วยส่วนอีกหลังหนึง่งมีคนอยู่ใต้ถุนเยอะอยู่บนบานคนเดียว คือคนที่เขามีศรัทธาจริงๆรได้ทอดกรถินจองกรถินคนเดียวแต่มีคนมาอนุมโมทนาสาธุกการน้อมจิตเป็นกุศลด้วยความเต็มใจเขาก็ได้อยู่วิมานด้วยกันมีความสุขด้วยกันแต่คนรับจองกรถินอยู่บนบานแต่คนอนุมโมทนากรถิน อยู่ใต้ทุนบานและต่างก็มีความสุขคุณตากก็เดินต่อมาเรื่อยๆเดินบางวิ่งบางหิวน้ำเหลือเกินทรมานมากแต่ก็รู้อยู่ในใจคนเดียวไม่คิดจะถามแต่สองคนที่พามาก็บอกว่าหิวน้ำมากใช่ไหมจำไว้นะไม่ได้ทำบุญด้วยน้ำ ตายไปก็ต้องหิวน้ำอย่างนี้แหละคุณตาก็จำได้ไม่เถียงไม่ตอบอะไรทั้งนั้นพอดีหมดเวลามาถึงบ้านเขาก็บอกถึงแล้วและจับคุณตาโยนลงมาคุณตามีความรู้สึกว่าเหมือนตกลงมาจากที่สูงบูบลงมาเลยลงมาที่นุมน่ม แล้วก็มีความรู้สึกตัวได้ยินเสียงนาสาวนาสาวนั่งร้องไห้ยอยู่ข้างๆก็กระดิกมือทุกคนกลัววิ่งลงเรือนไปคุณตายังพูดไม่ได้ยังหิวน้ำมากแต่ก็บอกขอน้ำกินไม่ได้นาสาวไม่กลัวหลานดีใจเปิดผ้าคลุมออกจับตัวดู มีความอุ่นขึ้นและรู้สึกสันส่นๆก็เลยรีบตักน้ำมาให้คนเฒ่าคนแก่บอกว่าอย่าให้น้ำมากคนสลบไปเป็นคืนเป็นวันต้องให้น้ำแต่น้อยเขาจึงใช้สำลีหยดน้ำเข้าปากให้คุณตาใจของคุณตาอยากให้ยกน้ำให้ดื่มแต่ก็พูดไม่ได้ เพราะคางแข็งหมดคุณตาสลบตั้งแต่บ่ายสามโมงมาฟื้นตอนเช้าหลังถวายสังฆทานพระกลับวัดหมดแล้วกว่าจะพูดได้ใช้เวลาเป็นวันลมหายใจจากอ่อนก็แรงขึ้นแรงขึ้นจนกระทั่งเกือบจะกลับเป็นปกติตอนสลบไปเป็นไข้ยอยู่ พอฟื้นขึ้นมาจิตคุณตาก็ระลึกตลอดเวลาว่าถ้าหายป่วยจะขอทำบุญด้วยน้ำเพราะจำได้ว่าทุกทรมานด้วยการหิวน้ำมากพอดีมีหมอรักษาไข้คุณตาหายจากไข้ก็เริ่มแข็งแรงขึ้นต่อมาอยู่มามีเศรษฐีนีคนหนึ่ง อยู่บ้านปากครองริมแม่น้ำน้อยได้มาขอคุณตาไปเป็นบุตรบุญธรรมคุณตาก็ขอแม่บุญธรรมว่าก่อนที่จะทำงานอย่างอื่นอยากจะขอขุดบ่อน้ำสักลูกหนึ่งให้ได้ใช้กันตลอดทั้งหมู่บ้านที่เขาอยู่คือหมู่บ้านหนองตารอด และบ้านที่จะไปอยู่อยู่ปากคลองบางประเกรห่างกันไม่ถึงกิโลเมตรนี่เองแม่บุญธรรมของคุณตาก็ยอมให้ขุดออกทุนให้ให้ทำรองฝักมะขามคือทำเป็นทอนๆเป็นวงบ่อปัจจุบันนี้บ่อนี้ยังอยู่ตอนที่ขุดนั้น คุณตาอายุประมาณ16ปีและต่อมาคุณตาได้สร้างศาลาพักร้อนหลังหนึ่งคู่กันเรียกว่าศาลาขาวและคุณตาก็ยังช่วยทำงานตามวัดส,สร้างศาลาสร้างโรงเรียนโดยไม่คิดค่าแรงเลยอีกด้วยคุณตาบอกว่าตั้งใจทำ ด้วยความบริสุทธิ์ใจมีศรัทธาที่จะทำอะไรที่จะเป็นประโยชน์ต่อสังคมอุทิศให้เป็นทานคือสร้างศาลาพักร้อนให้ผู้อื่นร่มเย็นขุดบ่อน้ำเพื่อให้คนได้เดิ่มได้ใช้ก็ได้รับความสะดวกสบายมาจนถึงทุกวันนี้โยม อยู่กับคุณตามาตลอดได้เห็นพฤติกรรมการทำกุศลของท่านปัจจุบันนี้คุณตาอายุ87ปีแล้วก็ยังทำบุญตักบาตรทุกวันและเป็นหมอแผนโบราณใครจะตามไปไหนก็ไปแก่แล้วก็ยังทำตนให้เป็นประโยชน์ต่อสังคมยมเห็นมาอย่างนี้ จึงทำให้จิตใจโยมรู้จักการเสียสละมาตั้งแต่เด็กและติดเป็นนิสัยมาจนถึงทุกวันนี้สาธุขอนอบน้อมก้มกราบพระคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์กราบกราบกราบและขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน ที่เข้ามารับฟังได้บุญร่วมกันนะคะให้ทุกท่านประสบความสำเร็จกับทุกเรื่องที่ดีของชีวิตนะคะสาธุส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะเพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอใทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรงขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองจเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นสุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ